อยากชวนทุกคนมาทานอาหารเกาหลีร้านลับ แต่หลังจากนี้อาจจะไม่ลับอีกต่อไป ร้านอยู่ย่านนานาสุขุมวิทซอย 5 ร้าน YOUCHUN เป็นอาหารเกาหลีแบบบุฟเฟ่ต์บอกเลยว่าอร่อยเด็ด บุฟเฟ่ต์หัวละ 480 บาท เมื่อมา 2 คนถ้ามาคนเดียว 500 กว่าบาท มากันเป็นคู่เถอะนะ อย่ามาคนเดียวเลยเหงา บอกเลยว่าถ้าใครเห็นคลิปนี้ตอนดึกตอนกลางคืนก็ต้องขออภัยด้วย เสิร์ฟมาพร้อมกับเนื้อหมูชิ้นโตๆ ไม่ว่าจะเป็นสายหมูสามชั้น สายหมูสายเนื้อนะคะ ที่นี่มีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหมูหมักเนื้อหมัก ที่ร้านจัดให้ แล้วลายเนื้อคือสวยจึ้งใจจริง บอกเลยว่าทานเซตนี้ 2 คนก็อิ่มจุกๆ กุ้งดองซีอิ๊วก็ตัวใหญ่จึ้งใจอีก เครื่องเคียงก็จัดให้ครบนึกว่าอยู่เกาหลี เซตนี้คือเป็นเซตบุฟเฟ่ต์นะคะทุกคน เห็นแบบนี้ทาน 2 คนยังเกือบไม่หมด จะมีอะไรมีความสุขไปกว่าการได้ทานอะไรที่อร่อยๆ บอกได้เลยค่ะว่าฟินมาก ทานอาหารเกาหลีเราก็ต้องคำโป่งนิดนึง รู้จักคำโป่งไหมคะทุกคน ไม่ได้พูดเล่นนะ กุ้งดองซีอิ๊วตัวใหญ่จริง เรากับเพื่อนถูกใจมากเลย ใครที่ชอบทานอาหารเกาหลีนะคะ แนะนำมาที่ร้าน YOUCHUN เลย มีทั้งเป็นแบบ à la carte แล้วก็แบบบุฟเฟ่ต์อาหารเขารสชาติอร่อยเด็ดติดปากจริง ๆ เดี๋ยวต้องมีกลับไปรอบสองบรรยากาศในร้านก็เหมือนอยู่ที่ร้านอาหารที่เกาหลีเลย มีทั้งแบบโต๊ะที่นั่งเป็นเก้าอี้ หรือว่าจะนั่งกับพื้นก็มี ห้องสำหรับจัดเลี้ยงหลายท่านเขาก็มีรองรับ หรือใครอยากนั่งห้องมุมส่วนตัวตรงนี้ก็มีให้ ในเซตบุฟเฟ่ต์ก็มีไอศครีมให้ด้วยบอกเลยว่าอร่อยมากๆปักหมุดจดพิกัดแล้วอย่าลืมแวะมาทานร้านอาหารเกาหลีชื่อว่า YOUCHUN กันนะทุกคน